เขาถามได้ผัวเงินเกษียณเยอะคงจะสบายเนาะคงจะได้เป็นมาดามไม่ต้องทำงาน บอเด้อจ้า ได้หลายเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้อจ้าเงินเพิ่นจ้าแถมยังช่วยเขาอีกเดือนละ
De vand. De flot være sig. Meget flot.
พี่น้อง มา จะเล่าให้ฟัง สามีได้เงินเดือนเยอะ ยังทำงานอยู่ไหม เขาให้ใช้เดือนละเท่าไหร่ มาเป็นเมียฝรั่งทำไมต้องทำงานวันนี้จะมาตอบ ตอบให้พี่น้องค่ะตอบตอบตอบค่ะพี่น้อง เปล่าค่ะพี่น้องทำงานค่ะ ทำงานมาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะพี่น้อง มาทำงานตั้งแต่วันที่มาเหยียบเดนมาร์ก ได้หกเดือนค่ะพี่น้องไม่เคยหยุดเลยค่ะ แถมยัง ช่วยฝรั่งเดือนละ ช่วย เดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้ว่าโอ้โหการที่เป็นเมียฝรั่งนี่มันไม่ได้ใช่แบบเหมือนในละครค่ะพี่น้อง มันไม่ได้ใช่เหมือนในละครค่ะ มันมันสวนทางกันค่ะพี่น้องมันแบบเขาเรียกอะไรอะสวนทางกันมากค่ะพี่น้องเมียฝรั่งทำไมต้องทำงานวันนี้จะมาตอบ ตอบให้พี่น้องค่ะตอบตอบตอบค่ะพี่น้อง เปล่าค่ะพี่น้องทำงานค่ะ ทำงานมาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะพี่น้อง มาทำงานตั้งแต่วันที่มาเหยียบเดนมาร์ก ได้หกเดือนค่ะพี่น้องไม่เคยหยุดเลยค่ะ แถมยัง ช่วยฝรั่งเดือนละ ช่วยเหลือกันช่วยเขาเดือนละสองหมื่นบาทบ้านเราค่ะพี่น้อง ฟังไม่ผิดค่ะไม่ได้ได้เงินเดือนค่ะพี่น้อง แต่ครอบครัวอื่นไม่รู้ แต่สำหรับครอบครัวนี้ก็คือ ช่วยเหลือเงินทำงานมาก็ธนาคารจะหักไปเลยค่ะเดือนละสามพันสามพันที่นี่ สามพันค่ะเดือนละหมื่นโทษโทษค่ะเดือนละหมื่นห้านะคะเนาะช่วยเหลือกัน ช่วยเขาเดือนละสามพัน เอ้าแล้วทำไมต้องช่วยฝรั่ง มีเงินเยอะแยะ เงินเยอะก็เงินเขาค่ะพี่น้อง เขาไม่ได้ให้ค่ะพี่น้อง พี่น้องฟังไม่ผิดเขาไม่ได้ให้ค่ะถึงเขามีเงินเยอะเขาก็ไม่ให้เราค่ะพี่น้อง เป็นผัวเมียกันเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องช่วยเหลือกันมีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันค่ะพี่น้องเราถึงจะอยู่กันได้ใช่ไหมคะ วันนั้นวันวันนี้เขาซื้อกับข้าว วันหน้าเราซื้อกับข้าว วันนี้เขาซื้อเค้ก วันหน้าเราก็ซื้อเค้ก ก็คือเฉลี่ยกันค่ะพี่น้อง ก็คือหมายความว่าอยู่ด้วยกันด้วยด้วยความ เหมือนกับเป็นเพื่อนกันนะพี่น้อง ถามว่าทำไมเขาไม่ให้เงินเดือน ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยได้เงินเดือนค่ะพี่น้อง เงินบ้านเงินส่งบ้านก็ส่งเองค่ะ เขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลยค่ะพี่น้อง ดิ้นรนหาค่ะ ดิ้นรนเองค่ะ ไม่ได้มีใครมาช่วยเรานะคะ ไม่ใช่ว่ามาบอกอุ้ยน่ากลัวน่ะ จะไม่ได้มาทำไมพูดแบบนี้อ่ะพี่ พูดความจริงค่ะพี่น้อง นี่พูดความจริงค่ะ ไม่ได้ได้เงินเดือนค่ะ แถมยังมาช่วยเขาอีกค่ะพี่น้อง เราต้องช่วยกันค่ะพี่น้อง อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าครอบครัวแต่ละคนตกลงกัน เราตกลงค่ะ วันที่เราแต่งงานเสร็จก็คือมาตกลงกันว่าถ้าฉันทำงาน ฉันจะช่วยเธอ เดือนละเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น นี่เป็นเป็นข้อตกลงแต่ตั้งแต่สิบเจ็ดปีที่แล้วค่ะพี่น้อง ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นข้อตกลงนะคะ ก็คือช่วยเขา ช่วยกันค่ะพี่น้อง ฝรั่งไม่ได้ให้เงินเดือนค่ะพี่น้อง มีแต่ช่วยเขาค่ะ เราเป็นคนช่วยเขาไม่ใช่เขาเป็นคนช่วยเรา ฟังไม่ผิดค่ะพี่น้อง อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ถ้าใครมีอะไรก็สอบถามก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ อยู่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ก็เพิ่งเล่าไปเงินเกษียณเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ ฝรั่งให้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาคอยทยอยเล่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่อยู่ในเดนมาร์กให้ฟังว่าประสบการณ์เนี่ย ปีนี้ปีที่สิบเจ็ดมันมีอะไรบ้าง ทำไมต้องจ่ายภาบอกไปแล้วค่ะว่าเนาะภาษีจ่ายเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะมาพูดพูดคุยเรื่องสามีให้เงินเดือนเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ค่าใช้จ่ายใครเป็นคนจ่ายอยู่ที่นี่ บ้านเช่าหรือบ้านซื้อเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งมีสมบัติอะไรบ้างอยู่ต่างประเทศ ฝรั่งซื้ออะไรให้บ้าง อยู่เมืองไทยฝรั่งมีอะไรเนาะ มาอยู่นี่สิบเจ็ดปีเราได้อะไรบ้างจากเงินทำงาน จากอะไร จากกอบโกยเหรอ มากอบโกยเอาไหม หรือว่ามาแบบไหน ใช้จ่ายยังไงเนาะค่ะเนาะ จะมาเดี๋ยวจะทยอย จะทยอยทำเป็นคลิปคลิปเล่า แชร์ประสบการณ์ มาดามเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเมียฝรั่งเดนมาร์กให้ฟังค่ะพี่น้องจะเล่าให้ฟังเลยค่ะ ไม่ไม่ใช่พูดว่าเออไม่ให้ ไม่ใช่พูดว่าอุ้ยไม่อยากให้คนนั้นมา ไม่อยากให้คนนี้มาไม่ใช่ค่ะ ก็คือเล่าให้ฟังประสบการณ์จริงค่ะพี่น้อง ถามว่าฝรั่งอะดีไหมเขาช่วยเหลืออะไรเขาช่วยเหลือค่ะ ยามที่เราจำเป็น แกช่วยเหลือค่ะ ยามที่เราจำเป็นแกช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้อะไรเลยให้ค่ะ ช่วยเหลือยามจำเป็นน่ะ ช่วยเหลือค่ะพี่น้อง เหมือนกับเรามาแรกๆเราไม่ได้ทำงานหกเดือนแรกเขาก็ส่งเงินให้แม่เราใช้ค่ะพี่น้องให้ลูกให้แม่เนาะค่ะเนาะไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยช่วยค่ะ แต่ว่าให้เป็นเงินเดือนน่ะเขาไม่ไม่ได้ให้ค่ะพี่น้อง ก็คือตั้งแต่วันทำงานเองก็คือช่วยเหลือเขาค่ะ ช่วยเหลือฝรั่งเดือนละสามพันโครนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นห้านะคะ มาพูดให้พี่น้องเข้าใจแล้วก็ให้ฟังอ่ะเนาะให้เข้าใจว่าเออนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะก็คือตามหลักความเป็นจริงค่ะพี่น้อง นี่คือตามหลักความเป็นจริงของเมียฝรั่งเดนมาร์กนะคะเนาะมาดามเดนมาร์กก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องแบบจะหลายๆอย่างเลยค่ะว่าอุ้ยทำไมเขาไม่ให้อะไรเลยอ่ะนู่นทำไมไม่ไปหาฝรั่งที่รวยกว่ากว่าเขาทำไมไม่เลิกนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะมามีมากมายค่ะพี่น้องก่อนที่จะได้มาเป็นสายฝอนี่โอ้โหยากมากค่ะพี่น้องหลายอย่างค่ะเดี๋ยวจะมาตอบให้พี่น้องฟังนะคะเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้ว่า โอ้โห การที่เป็นเมียฝรั่งนี่มันไม่ได้ใช่แบบเหมือนในละครค่ะพี่น้อง มันไม่ได้ใช่เหมือนในละครค่ะ มันมันสวนทางกันค่ะพี่น้องมันแบบเขาเรียกอะไรอะสวนทางกันมากค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เมียฝรั่งกำลังดังค่ะพี่น้อง ก็มาเล่านะประสบการณ์เนาะค่ะเนาะแชร์ประสบการณ์ก็โอเคค่ะพี่น้อง แต่ละประเทศเมียฝรั่งเราเอามาแชร์เราก็มีความรู้เราก็มีประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเนาะก็โอเคค่ะพี่น้องดีดีค่ะ ดีมากค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะก็คือประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเนาะนู่นนี่นั่น เป็นเมียฝรั่งเออต้องต้องมีแบรนด์เนมใส่ไหม ต้องมีแบรนด์เนมถือไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง ว่าแบรนด์เนมน่ะอยู่ไหนเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าอะไรอะไรให้ฟังหลายๆอย่าง มีนาทีตื่นเต้นบ้าง ฝรั่งให้อะไรบ้างเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้อง นี่ก็คือมาตอบค่ะว่า ฝรั่งให้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่เนาะโอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ เจอกันค่ะ